เอา เดี๋ยวสิว่าก้อยใส่มึงก้อยใส่บักม่วงก่อนมื้อนี้ เก็บผักไปแก้วป่นจักจั่นกันนะนี่ ผักกาดขาว ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง เดี๋ยวจะผัก กวางตุ้งกับผัก กาดขาวไปก่อนครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง เรื่อยๆครับ Channel มันสิมาเฮ็ด ก้อยจักจั่น ใส่บักม่วงครับ จังได๋ก็เบิ่งนำกันนะครับเด้อ หอม ตำไปตำให้มันแหลกครับ ตำจนมันแหลกละเอียดพุ่นละ ตำไปเรื่อยๆ ตำไปเรื่อยๆจนละเอียด ได้ที่เลย กับปรุงครับ ผงนัว น้ำปลาแดก ม่วงครับ แต่อาจสิเหลืองในจังหน่อยแต่ว่าเปรี้ยวอยู่ ตำลงไปครับ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วพอดีแล้วก็ใส่สะระแหน่ลงไปครับสะระแหน่ ใส่แล้วก็ ตำอีกจัก บาทให้มันเข้ากันให้มันแตกพอหอม หอม เรียบร้อยครับ มันไปแก้วก็ผักกระโดนเขามันเข้ากัน หัวมือครับ กระโดนโขก เขาก็พากินสมัยก่อน ประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปกินน้ำกันนะครับนะ นี่ครับกินข้าวน้ำกันครับ มีผัก จากสวน มีอย่างเนี้ย ซุปบะเขีย ป่นจักจั่น ข้าวเหนียวปลาทอดครับมา กินเลย บักม่วงบ่ค่อยส้ม <laughs> มันหวาน แซ่บ ป่นจักจั่นแซ่บ พันมันบัก ผักจากสวน ครับผม ขอบคุณคนกดแล้วครับจะได้กับฝากช่องเลยนะครับด้วย ช่องเรื่อยๆครับ channel อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับด้วย ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ